PRvariety News วันนี้จะพาไปรู้จักกับมะเร็งปอด มะเร็งปอดตรวจพบไวรักษาหายได้นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
มะเร็งปอดนี่เป็นอีกหนึ่งโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในกลุ่มโรคมะเร็งนะคะ โดยสาเหตุเกิดมาจากการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เกิดเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์ที่ผิดปกติ ซึ่งจะตรวจพบได้ก็ต่อเมื่อมีการขยายตัวของเซลล์ และเซลล์มีการแพร่กระจายตัวออกไปเป็นวงกว้างไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะปัจจุบันยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้นะคะ แต่มีปัจจัยบางประการที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปอดอย่างเช่น การสูบบุหรี่ การได้รับสารพิษและมลภาวะในสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งปอด โดยมะเร็งปอดแบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะ หนึ่ง มะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็ก พบได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การรักษาชนิดนี้ส่วนมากรักษาโดยการใช้ยาหรือการฉายรังสีค่ะ สอง มะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์เล็กโดยมะเร็งชนิดนี้พบได้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากพบระยะเริ่มต้นสามารถรักษาให้หายได้โดยการผ่าตัดค่ะ มะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นมักไม่แสดงอาการใดๆนะคะ แต่หากโรคนั้นลุกลามเพิ่มมากขึ้น ร่างกายจะแสดงสัญญาณ บ่งบอกถึงร่างกายที่ผิดปกติอย่างเช่น ไอเรื้อรัง หายใจสั้น หายใจมีเสียงหวีด เจ็บบริเวณหน้าอกตลอดเวลา หรือไอมีเลือดปน มีเสียงแหบ พบกับการติดเชื้อในปอดอยู่บ่อยๆนะคะทั้งนี้การรักษามะเร็งปอดในปัจจุบันนั้นสามารถรักษาได้หลากหลายวิธี ทางพบแพทย์ ผู้ชำนาญการ เพื่อพิจารณาตำแหน่ง ขนาด และก็ระยะของเซลล์มะเร็งค่ะ ทำการผ่าตัดเพื่อเอาก้อนมะเร็งออก การฉายรังสีเพื่อทำลายกลุ่มก้อนเซลล์มะเร็ง การให้ยาเคมีบำบัดเพื่อกำจัดและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มีอยู่ทั่วร่างกายหากหลังการรักษาผู้ป่วยก็ควรจะพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ และป้องกันการเกิดมะเร็งที่อวัยวะอื่นๆค่ะ ขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จากคลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset